สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแนะนำกระดาษที่นิยมใช้จัดช่อดอกไม้ ช่อตุ๊กตา ช่อธนบัตรนะคะ มีกระดาษอะไรบ้างลองมาดูกันเลยค่ะ อันนี้คือกระดาษแก้วนะคะ กระดาษแก้วจะมาเป็นแบบแผ่นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะคะ ด้านหนึ่งจะไม่ค่อยเงาเท่าไหร่ อีกด้านหนึ่งจะเป็นแบบเงาเงาวาวๆนิดนึงนะคะ แบบนี้ มีแบบสีล้วนแล้วก็แบบมีลายนะคะ แบบมีลายก็มีให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะ มีทั้งลายดอกไม้ ลายตาราง ลายตัวหนังสือแล้วแต่ชอบเลยนะคะ นี่คือกระดาษแก้วใส แบบนี้ แก้วใสมีทั้งแบบม้วนแล้วก็แบบแผ่นนะคะ แบบแผ่นก็จะราคาเดียวกันกับกระดาษแก้วนะคะ ถ้าแบบม้วนก็จะมีหลายราคาค่ะ เพราะว่าจะมีความสั้นความยาวหลายขนาดให้เราเลือกค่ะ อันนี้คือ กระดาษสาค่ะ เรียกว่าสาเกาหลีหรือว่าสาญี่ปุ่นนะคะ อันนี้มาแบบแผ่น มีทั้งแบบแผ่นและแบบม้วนนะคะ ถ้าแบบแผ่นเนี่ยจะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ มีหลายสีให้เลือกเหมือนกันค่ะ มีทั้งแบบมีลายแล้วก็ไม่มีลายนะคะ กระดาษสาแบบนี้จะแนะนำให้ใช้ทำช่อ เวลาเราทำช่อไว้เตรียมไว้ล่วงหน้าค่ะ จะแนะนำให้ใช้กระดาษสานี้นะคะ เพราะว่าจะมีความทน แล้วก็ เหนียวนุ่มกว่านะคะ พลิ้วกว่า นี่คือกระดาษเลื่อมนะคะ หรือว่ากระดาษฟิล์ม กระดาษตะกั่ว อันนี้ก็จะมีชื่อเรียกหลายชื่อเหมือนกันนะคะ นี่จะมาแบบ เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ตอนนี้มีแบบม้วนมาแล้วนะคะ มีสองด้าน ด้านหนึ่งจะมีสี อีกด้านหนึ่งจะไม่มีสีนะคะ แบบนี้ค่ะ จะเป็นแบบเงินเงินสีเงินเงินนะคะ จะเป็นแบบเลื่อมๆสะท้อนนิดนึงนะคะ แบบนี้ ต่อมาก็จะเป็นกระดาษห่อพัสดุค่ะ อันนี้ก็นิยมใช้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าราคาไม่แพงแล้วก็หาซื้อได้ง่ายนะคะ ตามร้านเครื่องเขียนแล้วก็ไปรษณีย์นะคะ มีเป็นแผ่นใหญ่ด้วยแล้วนิยมตอนนี้ก็คือแบบ วัยรุ่นเขาชอบใช้ห่อ ดอกคัตเตอร์ค่ะ หรือว่า white cutter นะคะ จะชอบนิยมใช้แบบนี้ อันนี้กระดาษคราฟค่ะ กระดาษคราฟ อันนี้เป็นแบบมีลายทั้งสองด้านนะคะ บางบริษัทจะมีแบบเป็นลายด้านเดียวค่ะ อีกด้านหนึ่งจะเป็นแบบเรียบๆนะคะ มีทั้งแบบม้วนแล้วก็แบบแผ่นนะคะ แบบแผ่นก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะคะ มีให้เลือกเป็นลายเยอะแยะเลยค่ะ อันนี้กระดาษฟลาวนะคะ กระดาษฟลาว กระดาษฟลาวจะลักษณะคล้ายๆกระดาษแก้วนะคะ แต่ว่าเหนียวกว่า แล้วก็ ทั้งสองด้านจะเหมือนกันเลยค่ะ จะไม่ค่อยวาวเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็เป็นกำลังนิยมเหมือนกันนะคะ จะชอบนำมาจัดช่อแบบสไตล์แบบ เกาหลีญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้จะราคาแพงกว่ากระดาษแก้วนะคะ แล้วก็มาแบบม้วนนะคะ ยังไม่เห็นมีแบบแผ่นนะคะ อันนี้คือกระดาษไขแบบนี้ก็มาใหม่เหมือนกันค่ะ กระดาษไขแบบนี้นะคะ กระดาษไขจะมาเป็นแบบแผ่นค่ะ จะเป็นแผ่นใหญ่มากเลยนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแผ่นใหญ่เลย มีหลายสีหลายลายให้เลือกนะคะ ตอนนี้น่าจะเป็นแบบเทรนด์ใหม่อะค่ะกำลังมาแรงนะคะ กระดาษแบบนี้นะคะ กระดาษไขค่ะ ก็สุดท้ายนะคะ อันนี้คือกระดาษย่นค่ะ อันนี้คือจะไม่ใช่กระดาษย่นบ้านเรานะคะ นี่จะกระดาษย่นแบบนี้จะเหนียวกว่านะคะ แล้วก็เป็นแบบ มาเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบม้วนนะคะ เวลาใช้อันนี้ จัดช่อออกมาก็สวยนะคะ แต่ว่าอาจจะยุ่งยากนิดนึง เพราะว่าเราต้องรีดขอบของกระดาษ ทั้งสองด้านเลยค่ะ จะรีดขอบ ก็อันนี้คือตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างของ กระดาษที่รีดเสร็จแล้วนะคะ จะเป็นแบบระบายระบายทั้งสองด้านเลยเห็นไหมคะ เวลาใช้เราก็จะใช้หุ้ม ตัวช่อไปเลยนะคะ อาจจะยุ่งยากเพราะว่าเราต้องซื้อเครื่องรีดนิดนึงนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ ง่ายๆแล้วกันนะคะ ไว้จะทำคลิปต่อไปจะมาแนะนำป่านแล้วก็อุปกรณ์อื่นๆนะคะ ให้ได้รู้จักกันนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ